เดี๋ยวคุณแม่บอกนะคะถ้า พอไหมคะ
เอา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 อีกนิดนึง
เอาอีกเหรอ อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอ่ะโอเค
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยังเป็นเกษียณสำราญนะคะ แต่ว่าแบบดูแปลกตาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มีการแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหน้าแต่งตา มันคือว่าแปลกๆเหมือนเหมือนมีงานมงคลแน่เลยแบบแม่เจ้าสาวกับเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเออหือรีบเออหือเลยเพราะยังไม่มีเจ้าบ่าวเฮ้ยจะไปไหนวันนี้จะไปไหน
อือหือ วันนี้เหรอ
เออสรุปบอกว่าไปเนี่ยจ่ายตลาดซื้อปลาดุกเนี่ยมาทำแกงป่าเงี้ย
ทำปลาร้าปลาดุก
ทำปลา เอาจริงละ อันนี้คือเอาจริงละไปทำปลาร้าปลาดุก แต่งหน้าทำผมไปไหนคราวเนี้ย
จะไปลองชุดสวยก็คือถ้าเผื่อเป็นปกติคงไม่มีโอกาสใส่
โอ้ยมันดึงดราม่าเธอคือแบบว่าเหมือนเป็นการแบบเหมือนรับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือต้องขอบคุณด้วยนะคะ
<laughs> ใช่
ทางรายการเกษียณสำราญ ถ้าเกิดอะไรสมมติว่าขอบคุณเอ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะรายการเกษียณสำราญที่ทำให้แม่มีวันนี้
อ จ้ะ โอ้โห อ่ะวันนี้พิเศษนะคะ แปลกตากันหน่อยนะคะ แม่ชีก๊อตจิแต่งหน้าทำผม เดี๋ยวเราจะไปขึ้นยานกันยานอะไร
อืม ขึ้นยาน
ก็
ยานแม่
ยานแม่ เพราะว่าตอนนี้เขามีนี่ไง ไอ้ข่าวไอ้ ยู เอฟ โอ อ่ะยูไอ้มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะพาไปเจอมนุษย์ต่างดาวเดี๋ยวก็ขึ้นยานเลยอืม
อ๋อ อ่า เหรอคิดว่าจะส่งแม่ไปอยู่กับมนุษย์ต่างดาว
อย่าไปอยู่กับเราก่อนอืม
อ๋อจ้าอาค่ะ
ไม่แล้วนี่เขาถ่ายรายการแล้วไม่สนใจอะไรเก็บของ อะเธอยังไงอะไม่ร่วมจอยอะไรกับเขาเลยนั่งเก็บของอย่างเดียว แต่งหน้าเสร็จแล้วจะกลับบ้านเลยปักกี้อะ
ไม่ไม่ ไม่โชว์หน้าโชว์ตาเลยก้มหน้าก้มตานี่
เออก้มหน้าก้มตาเก็บของเลยไปด้วยกันสิ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปขึ้นยานแม่ จะขึ้นยานแม่ได้ต้องแวร์ Poem
โอ้เหรอ
อืมรู้จักไหมที่เป็นห้างอะ
อืม
Poem เลียมตรงนั้นอะ อะไรวะ โอ้ย
ไป
โอ้ยโพเลียม
บอกเคยได้ยิน
อืม ไม่เคยได้ยินอืม
อ่าแบรนด์นี้เคยได้ยิน
อ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึง Poem ปุ๊บลักษณะเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นชุดสวยไงเคยไปกับลูกหนหนึ่ง
อ่าเคยไปที่แกลเลอรี่เขาเหมือนตอนนั้นไปลองชุด
เออ ตอนที่ลูกไปลองชุดเคยไปแล้วเราก็ไปแอบถ่ายรูปแบบ
อ่า แล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปใช่ แต่วันนี้เราจะได้ใส่แล้วนะ
อ๋อจ้ะเออเห็นชุดที่เขาใส่หุ่นไว้อ่ะ
เตรียมตัวยัง เออเออ
อยากลองจังเลย
โอ้ ขอบคุณรายการยัง
ขอบคุณรายการเกษียณสำราญค่ะที่ทำให้แม่มีวันนี้นะคะ
อ๋อ นี่คือรางวัลแม่ดีเด่นค่ะ
เออ
รับไปเลยโอเค
ค่ะของใครอ่ะ
ไปเลยมะ โอเค ถึงแล้วนะคะ Poem นะคะที่เกสรวิลเลจนะคะหรูหราอลังการดูแบบว่าเป็นสาว Poem มากๆ พอเดินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของแบรนด์กันนะคะ พี่ชอนรออยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชอนสวัสดีค่ะขออนุญาตพาคุณแม่มาเป็นสาว
สวัสดีครับน้องก๊อตจิ
Poem หนึ่งวันแล้วคุณแม่ยืนตรงนี้เลยค่ะ
ยินดีเลยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้หนูเกริ่นไว้แล้วว่าจะพาแม่มาขึ้นยาน่แม่ก็เลยไปแต่งหน้าแต่งตาทำผมเตรียมพร้อมสุดๆ
ใช อ๋อ
สาว Poem นี่คือต้องเป็นยังไงคะพี่ชอนขาโดยปกติแล้ว
สาว Poem ไม่จำกัดอายุต้องบอกก่อน
อืม อืมพี่ชอนเคยเก็บสถิติไหมว่าอายุเท่าไหร่ที่เป็นสาว Poem ได้
อายุมากสุดที่ทำมา จำไม่ได้ว่าบางทีเราก็ไม่กล้าถามอายุลูกค้าไง
อืมน่าจะ อ่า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 
คุณแม่พอเข้าใจใช่
<laughs> เฉลี่ยเฉลี่ยน่าจะ
สักถ้าเคยเจอสักหกสิบห้าอ่ะหกสิบห้าประมาณนี้ไม่ไม่รู้เกินเจ็ดสิบหรือเปล่า
อ่า อันนี้ค่ะ มาทำลาย Poem Record หกสิบเจ็ด
อ๋อจะ
หกสิบแปดแล้วปีนี้ขอ
อ๋อ แต่คุณแม่ก็ยังดูสาวอยู่
ใช่
โอ้
อ่ะ
ไหมคะเหมือนแบบเด็กรุ่นรุ่นยี่สิบแปด
โหค่ะขอบคุณค่ะ
ความตัวเล็กอะมันจะทำให้ดูเด็ก
อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วยิ่งเป็นสาว Poem เนี่ยคือหลายๆคนก็เคยเห็นหลายๆคนก็เคยได้ยินมาสาว Poem คือเอวคือเล็กมากมันมีเคล็ดลับมันมีวิธีการอย่างไรทำให้เอวเราเล็กได้ขนาดนั้นคะพี่ชอนคะ
คือบางทีเอวเล็กเนี่ยมันมันเป็นอาจจะด้วยโครงสร้างเสื้อหรือว่าบางทีสรีระคนที่มาใส่เขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าใส่แบบนี้เขาจะต้องสามารถ
อืม ค่ะ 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 อืม
showcase เอวเขาได้แน่ๆอะไรเงี้ยมันก็
อืมอืม
เจอกันคนละครึ่งอ่ะแต่ความจริงมันก็มีอะไรหลายอย่างซับซ้อนที่ซ่อนอยู่
ค่ะอืม ใช่ไหมคะอืม
ใช่อาจจะเป็นเรื่องดีไซน์บ้างหรือว่าภาพลวงตา ombre อะไรเงี้ยก็ช่วยหลอกให้ดูเอวมันทะลุมิติได้
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม โอ้โห
ทะลุเลย
วันนี้ที่จะใส่ก็คือว่าเป็นสีดำอะแคบมาขนาดนี้แล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเอวจะเหลือเล็กนิดเดียว
ใช
อืม่แต่ว่าสมมติว่าหลายคนอาจคิดว่าอุ้ยเอวเล็กก็คือสวยเลยมันเป็นเรื่องจริงไหมพี่ชอน
มันไม่อะบางที
อืมนะคะ
เอวเล็กมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดมันจะสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับคน
อืม อุ้ย
มันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นมีทัศนคติกับตัวเองยังไง
อยู่กับชุดค่ะอยู่กับชุดค่ะ
มีมีความเข้าใจตัวเองหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากถ้าผู้หญิงมีความเข้าใจในตัวเองเนี่ยเขาจะสามารถแสดงออกอะไรออกมาที่มันออกมาดูมั่นใจแล้วก็สวยได้
อ่าอ่า ค่ะอืม ค่ะ อ่า เหมือนชุดส่งคนคนส่งชุดหน้าส่งผมผมส่งหน้ารวมกันออกมา
ใช่ใช่ ส่งกันไปส่งกันมา
ปุ๊บไม่มีใครส่งไปข้างนอกเลย <laughs> ดูงงๆอย่างนี้รบกวนพี่ชอนพาคุณแม่เดินที่จริงเคยมาแล้วตอนนั้นมายืมชุดแล้วก็พาคุณแม่มาถ่ายรูปแบบว่าน่ารักน่ารักแอบถ่ายรูป
ใช่ อ๋อเคยพาคุณแม่มาด้วย
ใช่ค่ะมินมีโซนไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่ชอนคะ
คือถ้าเปิดเข้ามาเราจะเจอโซนที่เป็น
จ้ะ
Current Collection ก่อนบริเวณนี้มันจะมี
ค่ะ
Collection อ่ะตรุษจีนที่ผ่านมาช่วงตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อ่าอย่างคอลเลกชันนี้คุณแม่เดินเข้ามาจับตัวนี้ประมาณสามรอบพี่ชอน
เออเห็นเห็นคุณแม่มายืนกับหุ่นตัวนี้
จับมายืนดูยืนจับ
ชอบจะชอบประเภทคอจีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นคอลเลกชันตรุษจีนที่ผ่าน
อ๋อ ค่ะอืม
เออ
มาที่เราเล่าเรื่องที่ไม่ใช่สีแดงเราคิดว่าตรุษจีนก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นพาสเทลได
ค่ะอื้
เราก็เล่าเรื่องของดอกไม
ม อ้ืม
เป็น ฤดูกาลของประเทศจีนที่เขาจะมีสปริงที่มีดอกไม้ที่มีสีพาสเทลหวานอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโครงสร้างเสื้อผ้ากี่เพ้าเนี่ยมันก็เล่าเรื่องของตรุษจีนได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อ่าดอกเหมยดอกอะไรอย่างนี้เนาะ
เป็นดอกโบตันหรือเปล่า
ใช่ อันนี้เป็น
ดอกโบตันหรือเปล่า
ดอกไฮเดรนเจียครับ
ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยียค่ะผิดหมดเลยทั้งเหมยทั้งโบตันไม่ได้อยู่ใน
ไฮเดรน
Poem เลยเนาะเป็นไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเจียก็เป็นดอกไม้อันหนึ่งที่ชอบมากๆสวยส่วนตัวส่วนข้างในมันก็จะเป็น
อืม ใช่ไหมฮะอืม
Timeless Collection อันนี้ที่จริงบริเวณนี้มันจะเป็นของ เอ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสอง Collection ก่อนหน้าที่เรายังมีขายอยู่
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีจุดยืนในดีไซน์ในเรื่อง
อืม
Timeless นะเราอยากให้ดีไซน์ของปีนี้กับดีไซน์ของอีกสิบปีข้างหน้ามันก็ยังมาใส่ด้วยกันได้อยู่อันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม อืม
signature อันหนึ่งของแบรนด์
โอเคอ่ะจับละเขาจับตัวไหนแสดงว่าเขาชอบอืม
เปล่า ไม่ใช่ชุดนี้จะเห็นเห็นในทีวี
ไม่ตอนแรกเอาดึงออกมาชุดนี้จะเห็นอุ้ยนึกว่าเห็นสรีระอ๋อไม่ใช่เห็นใน
เห็นในทีวี
เห็นในทีวี
ทีวีเห็นในทีวีแล้วก็มีเห็นมีข้างในเขาแล้วมาแอบถ่ายรูปข้างในพี่ชอน
ใช่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ
เหมือนเป็นแกลเลอรี่
dressmaker room อะ
ค่ะอืม
อ่า
แล้วก็โถงข้างในเนี่ยเป็นทำชุดกูตูที่หลายๆคนลูกค้าก็จะมาทำเป็นชุดเจ้าสาว
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าทำเหมือนเป็นแบบว่าห้องเสื้อเป็นร้านตัดเสื้ออะไรอย่างงี้ข้างบนมีหุ่นโชว์
ใช่ ใช่ครับมันก็เป็น Master Garment ที่ที่จริงมันเป็น
อืม
ready to wear นด์นี่แหละแต่หลายๆหลายๆดีไซน์มันเป็น timeless design ที่บางชิ้นเราทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
สองพันเจ็ด สองพันแปด อะไรเงี้ยแล้วเราก็มีโครงเสื้อแบบนั้นที่ยังแขวนอยู่บางทีลูกค้าก็อาจจะหยิบดีไซน์โครงเสื้ออันเนี้ยออกมาแล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรแบบนี้เปลี่ยนเป็นผ้าไหมสีอื่นได้ไหมเราก็จะมีสวอชผ้าให้เลือกอะไรเงี้ย
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม อ๋อ
หรือบางทีอาจจะมีปรับดีไซน์นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยจาก Master Garment คือมันจะเป็น
ค่ะอืม ก็สามารถสั่งตัดได้
สั่งตัด
ช่าง เป็นร้านตัดเสื้อก็ไม่ใช่เป็นไทยดีไซเนอร์ก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว
อืม
มันเป็นเหมือนลูกผสมมาอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของแบรนด์
ค่ะ อ่า
Poem ที่เราทำงานเป็น dressmaker ด้วย
อื มอย่างตอนเริ่มต้นนะคะที่พี่ชอนบอกว่าทำเป็นแบบว่าให้เซเลบริตี้เดินพรมแดงเอาจริงๆมีใครที่เคยใส่ชุด
อืม
Poem แล้วก็คือว่าทุกคนกล่าวขานและเจิดจรัสกันบ้างคะพี่ชอนค่ะ
ชุด Poem เอาจริงๆก็ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยก็เคยใส่กันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมแต่คนที่พี่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นพี่โอปอลปณิสลานี่แหละเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มี
ค่ะอืม อ่า
character เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร
ค่ะ เป็นพี่โอปอ
ใช
ค่ะแต่เวลาเราเห็นพี่ปอเนาะก็หลายๆครั้งพี่ปอก็ใส่ชุด
่
Poem แล้วใส่ออกมาคือสวย
คือพี่โอปอลเขาทำลาย
อืม
beauty standard มาตั้งแต่ก่อนกาลอะตั้งแต่สมัยไหนแล้วว่าสาม
ค่ะ อืม
criteria ที่สังคมไทยตีตาว่าคนสวยจะต้อง
อืม ค่ะ
ผอมสูงขาวเนี่ย
สูงขาว
อืม
พี่โอปอลหักล้างล้มล้างทฤษฎีล้าง
อืมใช่
ค่ะ
แบบเปลี่ยนความคิดคนตรงนี้ไปได้เลยไงแล้วเขาก็เหมือนบอกกับให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดมีความมั่นใจแล้วเข้าใจตัวเอง
อืม อืม
happy กับการที่เป็นตัวตัวเองเนี่ยมันคือความสวยที่แท้จริงคือการ
อืม
ค่ะ
ที่เขามีความสุขกับตัวเอง
ใช่
อืม
ใช่
เดี๋ยววันนี้เจอรายการอื่นมาเดี๋ยวถามเลยภูมิใจใครมากที่สุดแม่ชิอ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเลยขออนุญาตเข้าไปดูข้างในค่ะพี่ชอนค่ะ
ใช่ แม่ชี อ่าคือจะบอกว่าน้องน้องก๊อตจิกับคุณแม่ชิมาได้จังหวะถูกเวลาเพราะว่าตอนนี้เพิ่งทำอีเวนต์กับทาง
แอบถ่ายรูป ค่ะ อืม
Jo Malone ไปแล้วเราทำ installation ที่มันเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อค่ะ
wedding อ่ะเพราะว่าช่วงหลังๆเราเริ่มมีลูกค้าที่เป็นลายชุดแต่งงานเจ้าสาวเข้ามามากขึ้นหรือว่าชุดหมั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มเล่าเรื่องตรงนี้ให้กับคนที่อยู่ข้างนอกแบรนด์เรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มได้เข้าใจแล้วว่าเราจะมีลายนี้เกิดขึ้นนะ
อืม ค่ะซึ่งอย่างที่พี่ชอนบอกไปว่าแขวนอยู่ทรงหนึ่งใส่เข้ามาอีกเป็นทรงหนึ่งก็ต้องมีเป็นเคล็ดลับนางฟ้าด้วยที่เขาว่ากันนั่นคือการใส่คอร์เซ็ต
การใส่คอเซ็ต
อืม
ก็เป็นอันหนึ่งที่จะบอกว่ามันมีความซับซ้อนยุ่งยากในการตัดเย็บ
ฮะ
แล้วก็มีการยุ่งยากในการใส่คนที่จะใส่คอเซ็ตจะต้องมีความอดทนมีความเหมือนกับตั้งใจอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะให้คุณแม่ชี้ลองดู
อืม ฮะ ค่ะ อุ๊ยจริงไหมคะ
ใช่
อุ๊ยพร้อมจะสวยไหมคะคุณแม่
พร้อมค่ะ
<laughs> คือหน้าผมมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> เอาไหมใส่ลองใส่ดู
ลองสิคะอื้อหือครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเนี่ย
ลองสิคะเกิดมาครั้งหนึ่ง จ้าอืมนอกจากคอเซ็ตค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วหนูก็อยากจะลองคุณแม่ก็อยากจะลองสมมติว่าเราต้องไปงานร่วมกันสักงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่งานแต่งงานหนูเพราะว่าสามีหาไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรการซีน
อ่า กันซีน
การซีนห่วงลูกสาวมากอืมเป็นแบบชุดไปงานหรือว่าชุดแบบว่าคู่กันน่ารักน่ารักของ
อืม
Poem
อ่ะมีเตรียมไว้แล้วแน่นอน
อืม เป็นลักษณะไหนพี่ชอนคะ
เป็นเหมือนเสื้อคู่ที่ไม่ใช่เสื้อคู่อะไรอย่างนี้
อุ้ยเสื้อคู่ที่ไม่ใช่เสื้อคู่
ที่จริงเรามีลูกค้าแบบนี้บ่อยนะเหมือนแม่ลูกไปงานเดียวกันแล้วมาซื้อชุดที่คล้ายๆกันแต่ไม่ได้เป็นดีไซน์เดียวกันก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมเอาวันนี้เดี๋ยวได้ลองเป็นชุดคู่แม่ลูกได้แต่ว่าอันแรกไปผ่านด่านคอเซ็ตก่อนค่ะพร้อมไหม
ได้ พร้อม
อึ๊บ ลองดูค่ะ
เอาเท่าที่ได้ไง
เอาเท่าที่ได้
ไม่ใช่ รัดเอวขาดได้
อืม
รัดเอวขาด
ก่อนใส่ค่ะขออนุญาตวัดเอวคุณแม่ก่อนได้ไหมคะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้จ้า
ยี่สิบเก้านิ้วค่ะ
ยี่สิบเก้านิ้วโอเคยี่สิบเก้านิ้วเลยดูว่าเราพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะเหลือแค่สิบแปดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้
อุ้ยไม่ใช่นิ้วค่ะเป็นอายุ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มดตะนอยนะ
มดตะนอยขออนุญาตไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะจ๊ะเริ่มเลยจ้า
คุณก็เตรียมครีม ครีมมาใช้ทำอะไร
ครีมอันนี้เอามาทำไมคะ
เอาไว้หนีบตอนมัดนะคะ
อ๋อแค่จับเส้นค่อยๆ
ค่อยๆไม่ใช่ความรู้สึกค่อยๆเริ่มบอกคุณเขาค่อยๆทำ
ไม่ใช่
<laughs> เราไปตรวจร่างกายมาล่าสุดกระดูกทุกซี่เราโอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งปีเดี๋ยวไปตรวจใหม่
ยัง ไม่รัดรัดอย่างนี้ก็เหมือนกับแม่ใส่อันนี้ไง support เอว
เดี๋ยวรอดูอ่ะสักพักพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จะด้วย
เฮ้ยเหรอ
ตรงนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะยังยังรัดได้อีกไหมคะ
ได้
ได้นะคะหนูขออีกนิดนึง
อุ้ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันรัดได้อ่ะบอกคุณเขาเลยว่าได้อีกค่ะ
ได้อีกค่ะ
สุดๆแม่กูมันเลือดนักสู้
คือเวลารัดอะค่ะเราจะเรา
ฮะ
เออ
จะแบบว่าเน้นรัดให้แบบว่ามันเป็น hourglass ค่ะคือจะไม่ได้เน้นรัดแบบให้ทุกส่วนแน่นไปหมดเลยจะเน้นให้แบบให้มีเอวอะ
อ๋อ
อืม
อ่าช่วงเหมือนช่วงเอวจะแบบว่าคอดกว่าปกติอะไรอย่างงี้นิดนึงอืม
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ตรงเอวคุณแม่ได้อีกไหมคะ
นั่นอยู่ ได้อีกค่ะ โอ๊ย
ว่าได้อีกค่ะพอลาเสร็จปุ๊บแม่ร้องเอ้ย
พอดีที่รูดไปตรงนั้นน่ะมันมันโดนเลยไง
มันโดนจุด
หรือหรือหรือลองอีกนิดนึงดู
เอาได้ได้ค่ะคุณแม่
อุ้ยอุ้ย เลือดนักสู้มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่บอกนะคะถ้า พอไหมคะ
อ่ะเอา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 อีกนิดนึง
เอาอีกเหรอ อีกนิดนะ
อีกนิดนึงอ่ะโอเค
อืม
อ่ะพอจ้ะ
โอเค
พอนะคะ
อ๋อนี่คือเรียบร้อยอุ้ยขออนุญาตวัดดูนะคะ
ยี่สิบหกค่ะ
อุ้ยอุ้ยลดไปสามนิ้วอะจากยี่สิบเก้าเหลือยี่สิบหกอะ
เมื่อกี้คุณ เมื่อกี้คุณบอกว่าเป็นนิ้วนะคงไม่ไหวอะถ้าเป็นเซน
อืม จริงๆแล้วน่าจะรัดลงได้อีกนี่ว่าอาจจะได้ประมาณยี่สิบห้าครึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เราไม่ต้องดึงเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องฮะแม่ถามว่าไม่ต้องดึงเพิ่มแล้วใช่ไหมอยากเอาอีกเหรอ
ครึ่งนิ้วดูสิ
ครึ่งอุ้ยสู้แม่ฉันสู้หนึ่งหกหกเก้าเรียกเลยนะโอเคหายใจนะคะ หายใจนะคะ
พี่ตุ๊กเดี๋ยวพี่ตุ๊กลองวัดดูก่อนนะ
ยี่สิบห้าครึ่งอะสุดๆเลือดนักสู้มันพุ่งจากยี่สิบเก้าเหลือแค่ยี่สิบห้าครึ่งเท่านั้นอ่ะไปใส่ชุดเดี๋ยวเปลี่ยนออกมาดูกัน
ต้องไปโกย
รัดคอเสร็จเสร็จแล้วแล้วก็ได้ใส่ชุดเข้าไปก็คือว่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะเปิดได้เลยค่ะ อู้ดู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 ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงดูเอวหนูเอวยี่สิบเก้าตอนแรกใส่ออกมารัดเหลือยี่สิบห้าครึ่งเป็นยังไงคะ
รู้สึกเป็นนางงาม
<laughs> หายใจด้วยนะ
หายใจค่ะหายใจอยู่
เอ อ
จะเรียกว่าอึดอัดไหมเหรอมันก็เหมือนกับแน่นๆแค่นั้นน่ะเออแน่นๆไม่ถึงกับอึดอัดมากอะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่ใส่แล้วสวยไหมอยากจะใส่เว้ยจริงๆเวลาเวลารัดแล้วมันสวยแล้วก็เวลารัดได้อีกแล้วก็เวลาใส่ออกมาแล้วสวยอะคือมันอยากจะใส่ยืนอยู่อย่างนี้ตลอดมันอยากจะแบบอดทนอะเลือดนักสู้ ดู <laughs> ก็เนี่ย พูดหน่อยดูพูดหน่อยลง
จะให้พูดอะไรล่ะเออสวยอยู่เอออะไรไม่พูด
เอ อ สวยเนาะ สวยอยู่ให้คนอื่นพูด
สวยอยู่แล้วพูดเองไม่ได้เหรือไงจ๊ะ
พอได้ไหมคะพี่ชอน
พอได้ไหมคะโอ้โห
สวย ดีมากเลยครับ
เออสวยเนาะ
เกินคำว่าพอได้
โอ้ย
พอได้ค่ะพอได้
อืมไม่หยุดไม่หยุดเดินไม่โพสไม่หยุดเดินไม่หยุดสวยมากแต่ว่ายังมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดคู่แม่ลูกได้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนออกมาดูดีกว่า
ใช่ ขอบคุณครับ
ลักษณะเหมือน finale ค่ะที่แบบว่านางแบบเดินออกมากับดีไซเนอร์เป็นยังไงคะพี่ชอนคะนี่เป็นชุดแบบแม่ลูก
เหมือนแฟชั่นโชว์ใช่ ตอนจบใช่ ก็น่ารักมากชอบเห็นอะไรแบบนี้
อืม ใช่ไหมคะอืมอุ๊ยอะไรคะมีมือเกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะล้มค่ะกำลังจะล้มค่ะ
เปล่า เปล่า นี่เนี่ยเอามือเอามือเอามือแตะอย่างเงี้ยเออเอออื
เออเขาต้องประคองยังไงอย่างนี้อย่างนี้อ่าอืมได้ไหมคะชุดนี้
ม ขอเกาะ
ดีมาก
อืม
มีความเหมือนเดินมาด้วยกันแล้วก็ดูรู้ว่าเป็นสาว Poem
โอ้ย
โอ
ห้าร้อยเมตร
้
แล้วมือมือไม่ลงเลยนะเวลาแบบสวมเสื้อผ้าของ Poem ต้องแบบ
โพสต์ ตลอด
อ่า
อืม
เวลา
ก็ต้องให้เห็นเอวไงคะเออ
ตลอดเวลา เหมือนสวมวิญญาณสวมวิญญาณสาวโพเอมองค์
ส่งวิญญาณองค์ลงแล้ว
องค์ลง
ลงอืมลูกสวยกดหนึ่งแม่สวยกดสองสวยแม่ลูกกดหนึ่งสองมาเลยอุ้ยให้โหวตให้โหวต
คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ
คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าแม่ลูกนะคะแม่ชีก๊อตจิใส่ชุด Poem แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าพี่ชอนให้
ให้ผ่านแน่นอน
ค่ะ
<laughs> เพื่อสาวๆหลายคนค่ะอยากจะมาลองชุดค่ะที่ Poem ค่ะมาได้ยังไงเปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่ชอนค่ะ
ก็ถ้าที่สาขา Flagship Store เราอยู่ที่เกสรวิลเลจชั้นสอง
ค่ะ อืม
ก็เปิดทุกวันเลยตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงถึง สองทุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่สยามสแควร์วันที่สยามพารากอน
ค่ะ อืม
ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่เอ็มโพเรียมด้วย
อ่า ก็จะเป็น ready to wear ก็มีหรือว่าจะเข้ามาตัดชุดเข้ามาปรึกษาอะไรก็มีอ๋อถ้าจะไปตัดชุดเข้ามาที่เกสรเท่านั้น
ใช่ แต่ชุดต้องเข้ามาที่เกสรใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะเป็นยังไงคุณแม่วันนี้ได้มาขึ้นยานแม่จริงๆแล้วได้มาใส่ชุดของ Poem
ดีใจมากแล้วก็
ขอบคุณแล้วยังขอบคุณรายการแล้วยัง
ขอบคุณรายการเกษียณสำราญค่ะที่ให้แม่ได้มีวันนี้นะคะได้มาพบกับดีไซเนอร์และได้ใส่
อืม เออ
ยินดีครับ
ชุดหรูๆเนี่ยแม่ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าปกตินี้ไม่มีโอกาสใส่แบบนี้อะค่ะ
อื ม อ๋ อ ค่ะอืม
เดี๋ยวได้มีโอกาสใส่บ่อยๆแน่
ใช่ไหมคะพี่ชอน
เป็นนางแจ๋วอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แล้วได้มาใส่คอเซ็ตล่ะก่อนหน้าใส่และหลังใส่รู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ถึงกับอึดอัดนะเฉยๆค่ะ
อืม ได้อีกได้อีกยี่สิบ
ได้อีกค่ะ
ๆได้อีก
ยี่สิบห้าครึ่งอาจจะเหลือแค่
ได้อีกค่ะ
ยี่สิบสี่แล้วก็ได้
ยี่สิบสี่แต่ว่าพี่ชอนบอกว่าพี่ชอนเตือนไว้ก่อนบอกว่าตอนคลายต้องค่อยๆนะคะเพราะว่าหลายคนคือเลือดลม
ค่ะแหม
วูบ
ตีแล้วเป็นลมเลย
โอ้
ตอนใส่ไม่เป็นไรแต่ตอนแกะนี่แหละ
วูบใช่ไหมคะ
เหรอ
วูบ
คือเขาอยู่หลายชั่วโมงแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช
คะอ๋
อืม
่
ค่ะ
อถ้าเขาอยู่หลายชั่วโมงแล้วแต่อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นไง
อาจจะเป็นใช่
อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าคนที่เคยใส่สเตย์
เออ อ่
ค่ะ
อยู่แล้วเราจะ
า
อืม
มันจะรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ค่ะอืม
มันเหมือนกับก็
อีกนิดนึงเหมือนแข็งกว่าเดิมนิดนึง
อ่าอีกนิดนึงได้นะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกไม่ใช่อีกนิดนึงได้อีกนิดนึงจะเป็นลม
จะเป็นลม
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนี่อีกนิดนึงได้นะพูดถึงอ่ะเออ
อืม อืมแต่เขาดูใส่สบายเนาะดูใส่แล้วก็เดินเหินอะไรได้สะดวกอะไรอย่างนี้
ก็ยังพูดได้อยู่นี่ไงคะ
ยังพูดได
อ้า
้
อย่างนี้ค่ะ
เออ ยังพูดได้อยู่เพียงแต่ว่าไม่ถนัดรองเท้าส้น
แต่มือ รองเท้าส้นสู
อ๋อรองเท้าส้นสูง
สูง ส้นเข็มอย่างเงี้ยไม่เคยใส่เลยเกิดมาในชีวิต
งอืม อืม อ๋อ
อ๋อ
อืม
ขอบคุณรายการยัง
ขอบคุณรายการค่ะ ที่ให้แม่ได้ลองใส่ดูสิเนี่ยรองเท้าก็สวยเห็นไหมคะอื
แต่จริงๆเพราะว่าเพราะเพราะว่าอืม อื ตั้งแต่สมัยทำงานคุณแม่ก็ไม่ได้ใส่ส้นสูงมาเลย
เออใส่สูงอย่างมากก็สอง
สม
สองนิ้ว
นิ้วอะไรอะไรเงี้ย
อืมฮะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใส่คอร์เซ็ต
ใช
เกือบจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใส่ส้นสูง
่ เออทุกอย่างอะทุกอย่าง
แล้วก็ ทุกอย่างแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใส่ Poem ด้วยค่ะพี่ชอน
โอ้
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีมากเลยคร
ขอบคุณค่
ขอบัคุณ
บ
ะ
ค่ะ
มีครั้งแรกต้องมีต่อต่อไป
อุ้ยได้เลยค่ะ
เออค่ะ
เกษียณสำราญครั้งหน้านะคะแม่ชีก๊อตจินะคะจะพาไปทำอะไรนะคะต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าวันนี้พวกเราสามคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย